สูงวัยฟังด่วนแจ้งข่าวดีรับแจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนให้ครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุใครได้รับสิทธิ์บ้างเช็คด่วน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็แจ้งข่าวดีไปยังผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับโดยล่าสุดก็มีกระแสข่าวนะครับว่ามีนะครับข่าวสารเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นะครับว่ากระทรวงพมนะครับหรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกิจการผู้สูงอายุแจกเงิน สองพัน บาทนั้นนะครับก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วว่าเป็นข่าวจริงนะครับโดยกระทรวงพมนะครับได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีความยากจนนะครับจะได้รับเดือนละ สองพัน บาทเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าใครจะได้รับสิทธิ์นี้กันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนพม.ช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกแปด นี้เองนะครับ แจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนเป็นข่าวจริงนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ช่วยเหลือครอบครัวดูแลผู้สูงอายุอุปถัมภ์เช็คเงื่อนไขได้เลยนะครับ จากกรณีมีการเผยแพร่นะครับในสื่อสังคมออนไลน์นะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุแจกเงิน สองพัน บาทนั้นนะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับว่าเป็นข่าวจริงสำหรับการแจกเงิน สองพัน บาทกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับได้ผลักดันระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์สองห้าหกเพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและก็ไม่มีคนดูแลหรือมีผู้ดูแลแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้นะครับให้สามารถดำรงชีวิตได้อยู่ในถิ่นเดิมที่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งกรมบัญชีกลางนะครับได้กำหนดอัตราวงเงินในการช่วยเหลือคุ้มครองและดูแลผู้สูงอายุแก่ครอบครัวอุปถัมภ์นะครับครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนเว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นเหมาะสมอาจพิจารณาเงินช่วยเหลือได้นะครับซึ่งนะครับจะได้รับเงินสูงสุดถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในการพิจารณาของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ สำหรับโครงการเงินช่วยเหลือ สองพัน บาทต่อเดือนก็มีเงื่อนไขดังนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คือส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลในครอบครัวและชุมชนเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือก็คือผู้สูงอายุนะครับเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนหรืออยู่ในภาวะยากลำบากนั่นเองนะครับแล้วก็ถูกทอดทิ้งไม่มีคนดูแลอยู่ในภาวะพึ่งพิงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับ สำหรับครอบครัวอุปถัมภ์นะครับที่มีสิทธิ์ก็คือมีสัญชาติไทยมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปหรือหากอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับต้องมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุนะครับและจะต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นที่หลักแหล่งและก็อยู่ในบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพัน บาทต่อเดือนต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนกรณีมีความจำเป็นและเหมาะสมอาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือถึง สามพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือคนที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับก็สามารถยื่นได้นะครับซึ่งนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือเดือนละ สองพัน บาทนะครับอย่างเช่นเรามีพ่อแม่นะครับที่ยากจนหรือว่ามีญาติพี่น้องนะครับที่เป็นผู้สูงอายุที่ยากจนนะครับเราจะไปดูแลนะครับก็ไปติดต่อที่พม.ได้นะครับถ้าหากพม.อนุมัตินะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ สองพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนการขอรับสิทธิ์นะครับก็ยื่นคำขอรับสิทธิ์ได้ที่หน่วยงานของกระทรวงพม.ในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับกรมกิจการผู้สูงอายุจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโครงการนี้ก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศนะครับ และสำหรับโครงการนี้นะครับก็มีเป้าหมายในการช่วยเหลือนะครับครอบครัวอุปถัมภ์จำนวนจำกัดดังนั้นนะครับการได้รับสิทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปที่สายด่วนได้นะครับเบอร์โทรก็หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องการแจกเงินเดือนละ สองพัน บาทนี้นะครับให้กับครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุนี้นะครับคนที่จะได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องเป็นคนที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับจะต้องไปติดต่อที่พม.จังหวัดและหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปดูผู้สูงอายุที่บ้านนะครับหากจะอนุมัติก็จะได้รับเงินเดือนละ สองพัน บาทแต่จะได้รับเฉพาะคนที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้แจกให้ทุกคนนะครับจะได้รับเฉพาะคนที่ได้รับอนุมัติเท่านั้นนะครับยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อพม.จังหวัดทุกจังหวัดได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเยียวยาจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ